รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทีวีไก
What when who where why จะทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไรขอบฟ้ากว้างใหญ่สักแค่ไหน ให้เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน
สนับสนุนโดย วันอะตอม สองพัน Your Health We Care บริโภคอย่างมั่นใจปลอดภัยด้วย ไบโอเฟส ชีวภัณฑ์ล้างผักและเนื้อสัตว์จากธรรมชาติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับบรรยากาศเย็นๆ สบายๆ วันอาทิตย์นะครับ กับรายการทีวี
ไก รายการเด็ดๆ ดนๆ เอาใจคนอินเทรนด์ค่ะ
ครับผมและวันนี้นะครับ ผมนัทนชระนะครับ มารับหน้าที่เป็นพิธีกรพาน้องมิลาเที่ยวครับ
และสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ ต้อนรับปิดเทอมเราสองคนภูมิใจเสนอ
เขา ใหญ่
อีกหนึ่งมรดกโลกของไทยนะคะ ที่นี่เนี่ยรวมแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวไว้มากมายเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพเดินทาง สอง ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
และที่สำคัญนะครับที่นี่เนี่ยสามารถท่องเที่ยวแบบ one day trip ก็คือไปเช้าเย็นกลับได้นั่นเองครับ วันนี้เราสองคนจะนำเสนอสถานที่เด็ดๆโดนๆที่คุณผู้ชมสามารถมาชิลๆกันได้ด้วยนะครับ
อย่างที่นี่เลยนะคะ The Smoke House
ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไปกันเลย
The Smoke House หรือบ้านรมควันแห่งเขาใหญ่ หนึ่งในสถาปัตยกรรมร้านอาหารที่น่าตื่นตาตื่นใจ ที่ไม่ว่าใครมาเที่ยวเขาใหญ่ก็ต้องสนใจและแวะมาเยี่ยมชม โดยตกแต่งอย่างโดดเด่นเป็นปราสาทสไตล์ยุโรปที่สุดแสนจะคลาสสิกแบบสเปนค่ะ ที่นอกจากจะมีอาหารประเภทสเต็กไส้กรอกสูตรเฉพาะแล้ว ที่นี่ยังมีของฝากประเภทโฮมเมดให้ติดไม้ติดมือกลับบ้านอีกด้วยค่ะ และเมื่อพูดถึงสถาปัตยกรรมที่เด่นๆในเขาใหญ่แล้วล่ะก็ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่พูดถึงหนึ่งสถานที่ฮิปๆที่เป็นที่กล่าวขวัญมาเนิ่นนาน นั่นก็คือปาลิโอเขาใหญ่นั่นเองค่ะ ที่นี่จะโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมยุโรปโบราณแนวอิตาเลียน ที่เต็มไปด้วยร้านค้าเล็กๆ น่ารักน่ารักเรียงรายให้เลือกช้อปปิ้งมากมาย แถมยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆให้เก็บบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติกมากๆเลยค่ะ ข่าวดีสำหรับหนุ่มๆสาวๆ รายการ TV Guide ร่วมกับนิติพลคลินิกจัดกิจกรรมชิคๆ ดูดีได้อีก with TV Guide by นิติพลคลินิก เพียงเพื่อนๆส่งรูปถ่ายก่อนและหลัง Makeover และส่งมาร่วมสนุกที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช รายการ TV Guide รูปเซตไหนโดนสุดๆ รับไปเลย gift voucher จากนิติพลคลินิกมูลค่า ห้าร้อย บาทสำหรับการทำ Renew Extra Treatment สัปดาห์ละ ห้า รางวัล อย่าลืมดูดีได้อีก with TV Guide by นิติพลคลินิก สนุกแบบชิคๆรับรางวัลแบบชิลๆ
ให้เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน
สนับสนุนโดย วันอะตอม สองพัน Your Health We Care บริโภคอย่างมั่นใจปลอดภัยด้วย ไบโอเฟส ชีวภัณฑ์ล้างผักและเนื้อสัตว์จากธรรมชาติ
หลังจากที่ไปเที่ยวกันมาเหนื่อยๆนะคะ มิล่าก็ขอแนะนำให้คุณผู้ชมแวะมาที่ปากช่องเลยค่ะ แล้วก็มารับประทานอาหารกันที่นี่เลย
ครับที่นี่ก็คือนะครับพิพิธภัณฑ์บ้านไม้ชายน้ำเองครับเป็นศูนย์อาหารแบบชิลๆริมน้ำที่สำคัญนะคุณผู้ชมเป็นแบบย้อนยุคอีกด้วยครับ
ว้าววิลาว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ เราไปกันดีกว่า
ไปเลย
และสุดท้ายสำหรับทริปนี้คือบ้านไม้ชายน้ำ ร้านอาหารและพิพิธภัณฑ์ที่ไม่ควรพลาดสำหรับทริปเขาใหญ่ค่ะ กับความคลาสสิกที่รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องประทับใจและหวนคิดถึงอดีตที่แสนหวานในวันวานกันทั่วหน้าเลยค่ะ
โอ้โห มันๆแบบนี้เนี่ย one day trip คงไม่พอแล้วค่ะ
ถูกต้องครับน้องมิราครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมขออนุญาต
แต่ไว้ก่อน
และคราวหน้านะครับเราสองคนสัญญานะครับว่าจะพาคุณผู้ชมมาชิลๆแบบนี้อีกแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ ใกล้ๆแบบนี้ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันอีกนะคะ และสำหรับอาทิตย์หน้าอย่าลืมติดตามชมรายการทีวีไก
ที่วิ ไก
รายการเด็ดๆโดนๆเอาใจคนอินเทรนด์ทุกเย็นวันอาทิตย์ทางททบห้าเวลา ห้าโมงห้าสิบค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
What when who where why จะทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไรขอบฟ้ากว้างใหญ่สักแค่ไหน ให้เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน